วันนี้ก็ ยี่สิบสี่ มีนา สองห้าหกห้า นะครับผม เวลานะครับ เวลาก็ประมาณ สี่โมงกว่า นะครับ สี่โมงห้าสิบ แบบนี้ไม่รีบช่วยตายนะครับผม อันนี้คือลูกไก่นะครับที่เขาเจาะออกมาแล้วคราวนี้เจาะมาเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเปลือกกระเทาะเล็ก นิดเดียวครับแล้วคราวนี้มันมันไม่ขยับต่อนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะช่วยหรือไม่ช่วยนะครับให้เราดูจากเพื่อนๆเขานะครับว่าในกลุ่มเดียวกันนะครับในวันเดียวกันเนี่ยเพื่อนๆเขาเจาะออกมากันหรือยังนะครับผมอันนี้ก็คือเพื่อนๆเขาเจาะออกมาแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยก็คือมันก็กระเทาะออกมานิดเดียวแล้วมันก็เป็นนิ่งๆอยู่แล้วคราวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือไข่ใบนี้นะครับมันจะฟองโตกว่าเพื่อนนะครับเราจะรู้ได้ทันทีว่าตัวเขาเนี่ยนะครับโพรงอากาศของเขาเนี่ยมันจะน้อยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รีบช่วยเนี่ยมีประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงเขาตายแน่นอนนะครับอย่างเงี้ยพอเราคว้านออกมานะครับผมพอเราคว้านมาเราจะสังเกตได้ว่าก็คือเปลือกนะครับจะไม่มีคราบเลือดที่เป็นเลือดแดงไหลนะครับถ้าเกิดว่าเป็นลูกไก่ที่มันไม่สมบูรณ์นะครับพัฒนาการไม่สมบูรณ์เนี่ยถ้าเราแกะมานิดเดียวเนี่ยเลือดจะไหล นะครับมันจะเป็นมีเส้นเลือดอยู่ตามขอบเนี้ยนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันมันไม่มีหรือถ้าเกิดว่ามีมีมันน้อยนะครับอันนี้คือเราก็สามารถที่จะช่วยได้ อันดับแรกนะครับเราจะเปิด เปิดโพรงอากาศนะครับให้เขาได้หายใจได้สะดวกอย่างเงี้ยในกรณีนี้ก็คือแค่เนี้ยเขาไม่ตายแล้วนะ นะครับไม่ตายแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราดูจากเปลือกเงี้ยอันอย่างเงี้ยแสดงว่าเราสามารถที่จะแกะต่อแกะต่อเพื่อที่จะงัดเอาหัวของเขาออกมาได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมือกเลือดถ้าเกิดว่ามีคราบเลือดไหลออกมาตามบริเวณตามขอบนี้นะครับก็คือให้เราหยุดอยู่แค่นี้เลยนะครับ อ่าไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราแกะแล้วมีคราบเลือดนะครับมีคราบเลือดให้เราหยุดอย่างเงี้ยไว้เนี่ยคือเพื่อที่จะให้เขาหายใจได้สะดวกแล้วพัฒนาการต่างๆเราก็จะค่อยๆเป็นไปประมาณสักหกชั่วโมงเราก็จะแกะช่วยเพิ่มเติมได้นะครับให้ให้นึกภาพให้ดีให้ออกนะครับผมแต่ในกรณีนี้เนี่ยเราแกะออกมาแล้วปรากฏว่าวงขนาดนี้นะครับเปลือกไข่ค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ เปลือกไข่ค่อนข้างแห้งอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะแกะช่วยต่อได้ นะครับ เราสามารถแกะได้เห็นไหม เราจะเห็นเห็นเห็นค่าเป็นเมือก กล้องก็อันนี้ถ่ายคนเดียวถ่ายคนเดียวก็ต้อง ลำบากหน่อยนะครับผม อย่างเงี้ย เราจะค่อยๆเปิดออกนะครับ นะครับเนี่ย อันนี้คือเพราะว่าเพื่อนเขาอะโอเคหมดแล้วนะครับฟักออกมาแล้วเหลือเหลือเขาอยู่เนี่ยอีกอย่างนึงเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะฟองใหญ่ อันนี้จากประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์ นะเพื่อนๆก็สามารถที่จะดูวนไปวนมาได้นะครับฟังบางทีผมอาจจะพูดวกวนนะครับแต่ก็เพื่อนๆก็ พยายามทำความเข้าใจหน่อยนะครับเพราะผมไม่ได้เขียนสคริปต์นะครับ แล้วก็ถ่ายคนเดียวด้วยนะครับอันนี้เราก็จะหาหัวของลูกไก่ นะครับ เจอแล้วแล้วก็แกะ นะครับ พยายามที่จะเอาหัวลูกไก่ออกมานะครับ นะครับ มุมกล้องก็ไม่ดีซะด้วย เมือกค่อนข้างเหนียว พยายามกัน ค่อนข้างลำบาก เดี๋ยวแกะตรงอื่นก่อน นะครับ มันสามารถเกิดขึ้นได้หมดนะครับผม คือการฟักไข่เนี่ยมันมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งหมดนะครับ มันมันไม่ถึงกับร้อยร้อยนะครับผม ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับผม แต่ปัญหาเกิดปัญหาแล้วเราจะ เอ่อเรียนรู้กับปัญหายังไง นะครับโอเค เจอหัวละ โอเคละ ครับ ได้หัวเข้ามาแล้ว อย่างเงี้ยก็คือรอดตายแน่นอนนะครับผม จากนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีมีคราบเลือดอยู่นิดนึง ในกรณีแบบนี้นะครับ เราก็จะปล่อยเขาไว้สักประมาณสัก สามสี่ชั่วโมง เขาก็จะขยับตัวออกมาได้นะครับ ตรงนี้ตรงหน้าท้องเขาบางทีเขาอาจจะยังยังหุ้มหุ้มไม่หมด นะครับผม แต่อย่างนี้ก็คือปลอดภัยแล้วนะครับ คือเขาไม่ตายเพราะเขาหายใจได้แล้ว นี่ครับผม มาดูพาดูเพื่อนๆของเขานะครับผมพาเพื่อนของเขาเนี่ยเขาฟักออกมาแล้วนะครับผมเพื่อนของเขานะครับผมพาเพื่อนของเขาเนี่ยเขาฟักออกมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็ยี่สิบสี่มีนาสองห้าหกห้า นะครับผม เวลานะครับ เวลาก็ประมาณสี่โมงกว่า นะครับ สี่โมงห้าสิบนะครับสี่โมงห้าสิบ พวกนี้ก็จะเป็นรุ่นรุ่นพี่เขาฟักออกมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบฟักออกมานะครับหลอดไฟนะครับการอนุบาลหลอดไฟต้องเอาไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับผมฝั่ง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วก็ลูกไก่ถ้าเกิดว่ามันหนาวมันจะเข้าขยับเข้ามาหาหลอดไฟถ้ามันร้อนมันก็ขยับออกไป นะครับ ไม่ดูเพื่อนๆเขานะครับผม ก็อยู่ในนี้อยู่นะครับผมแล้วก็วางไว้นะครับผม วางไว้ประมาณสักสิบสองชั่วโมงเขาจะค่อยกระดึบกระดึบออกมานะครับถ้าเกิดว่ามันมันมีเมือกเราก็เอาเมือกออก นะครับ นะพวกเพื่อนฟองอื่นๆนะครับก็เริ่มเจาะออกมาแล้วเหมือนกันแต่พวกนี้ก็เราดูจากเปลือกแล้วเนี่ยเปลือกมันแห้งนะครับ เปลือกมันแห้งอย่างเงี้ยก็คือเราเราไม่ต้องช่วยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะออกมาเองนะครับมันจะเป็นกรณีกรณีไปนะครับผมไข่ ฟองเมื่อกี้นี่นะครับผมฟองเมื่อกี้นี่คือมันฟองใหญ่ นะครับฟองใหญ่เพราะฉะนั้นอันตรายมากนะครับผมเราต้องรีบช่วยเหมือนกรณีอย่างเจ้าตัวเนี้ยบิ๊กเบิ้มเนี่ย นะครับไอตัวเนี้ยนะครับไข่จากฟองใหญ่เราเห็นปุ๊บเราต้องรีบช่วยแต่พวกฟองเล็กๆพวกธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับผมไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ปล่อยมันก็ฟักเองนะครับตามธรรมชาติแต่ถ้าเกิดว่าพวก ฟองใหญ่มันก็ไม่ได้แตกต่างจากคนนะครับจากคนทำไมทำไมท้องใหญ่ทำไมต้องทำคลอดทำไมต้องผ่ามันก็เหมือนกันนะครับผมจะบอกว่ามีวิธีป้องกันไหมไม่ให้ไก่มันกลับหัวขนาดคนยังทำไม่ได้เลยครับผมไก่มันก็ตามตามของมันเองนั่นแหละ นะครับอย่างพวกเนี้ยโอเคมันก็เจาะของมันตามมันนะครับเราก็ปล่อยเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าฟองใหญ่เราต้องสังเกตหน่อยนะนะครับถ้าเกิดว่ามันฟองใหญ่เราต้องสังเกตนะครับส่วนใหญ่แล้วไข่ไข่ที่มันฟองใหญ่มันเจาะเสร็จปุ๊บเราก็รีบทำรีบรีบที่จะคว้านเปิดช่องอากาศนะครับเพราะว่าไข่ฟองใหญ่เนี่ยมันจะเต็มมิดเลยนะครับมันจะเต็มมิดเลยแล้วคราวนี้มันจะมีอากาศโพรงอากาศอยู่นิดเดียวลูกไก่จะหายใจไม่สะดวกแล้วก็หมดแรงแล้วก็ตายนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือว่าไข่ฟองใหญ่ให้สังเกตให้ละเอียดหน่อยนะครับให้ทำแบบนี้นะครับผม อย่างตัวเนี้ยจุ่มปุ๊กเลยนะครับอย่างตัวเนี้ยมันก็เล็กนะครับมันไม่มีปัญหา โอเคนะครับผมถ้าเกิดดูแล้วก็มีความรู้นะครับดูแล้วได้ความรู้อะไรก็ฝากกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับผม นะครับผมก็จะมีสาระดีๆให้นะครับผมผมก็จะมี เทคนิคการแนะนำการฟักไข่ออกให้ดูให้เพื่อนเรื่อยๆนะครับผมแล้วอย่างผมก็ทำเป็นปัจจุบันด้วย นะครับผมพยายามทำเป็นปัจจุบันนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับตู้ฟักไข่ก็กดเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมผมก็มีจำหน่ายตั้งแต่ ห้าสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ นะครับผมมีทุกแบบทุกไซส์นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับขอบคุณครับ
ถ้าดูแล้วมีสาระชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับผมหรือเพื่อนๆถ้าเกิดว่าสนใจเกี่ยวกับตู้ฟักไข่ผมก็มีตู้ฟักไข่ไว้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นขนาด ห้าสิบ ฟอง แปดสิบ ฟอง หนึ่งร้อย ฟอง หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อยห้าสิบ ฟองนะครับผมก็มีให้บริการและผมก็จะมีนะครับผม คลิปวิดีโอนะครับสอนเกี่ยวกับการฟักไข่ให้เฉพาะเจาะจงผมก็ส่งเข้าไปให้นะครับผมแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอสอนเกี่ยวกับเรื่องของการอนุบาลลูกไก่เพราะบางทีเราฟักไข่ออกมาแล้วเนี่ย การอนุบาลลูกไก่ไม่เป็นนะครับพออนุบาลไม่เป็นเนี่ยปุ๊บไข่ที่ไข่ที่ฟักออกมาลูกไก่ออกมาเนี่ยก็ทยอยตายตายกันหมด นะครับผมนี่ก็คือเป็นปัญหาใหญ่ที่ไม่ได้แตกต่างจากการฟักไข่เลย และ step ต่อมานะครับก็คือการที่เราจะเลี้ยงไก่ให้มันได้กำไรไม่ขาดทุนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่อันนี้คือผมก็จะมีคลิปสอน แนะนำนะครับผมว่าเราจะทำฟาร์มไก่ยังไงให้เราอยู่รอดได้นะครับพวกนี้ก็คือผมจะเอารวบเข้ามาในคนคนเดียวก็คือตัวผมจากนั้นผมก็จะให้ข้อมูลกับเพื่อนๆออกไปนะครับผมรับรองได้นะครับว่ามีประโยชน์มีสาระแน่นอนนะครับไม่ได้มั่วนะครับผมเพราะว่าผมก็ผ่านประสบการณ์มาสามปีสี่ปีนะครับในการที่จะทำการเกษตรให้มันรอดให้มันได้ผลนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามต้นกล้าฟาร์มด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ